วันนี้จะเป็นอะไร
ฮะ
วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
มันเป็นอะไร ยังไง มันเอ๋อหรือยังไง <laughs> มันยังไงว่ามา กิน เอา
เดี๋ยวให้เริ่มแพ้เดี๋ยวรีได้ อืม
นี่นี่
ถ้าไม่รีนะ
เขาเรียก
เออ
พี่ดูว่าไม่ยอมมึกฮดแน่
รู้ว่า
ๆฮดเยอะมันไม่อร่อย
ให้ให้พี่ว่าบอกว่าต้องเอาอันในออก
โอ้ยมันนอกไม่เคยกินเนาะ
อะไรออก เขากินเลยเวท
มันนอกอะ
ยี่นั่นเกียวบอกว่าให้เอาอะไรข้างในออกไม่รู้
ใครบอก
พี่ว่า มันนอกไม่เคย
เขาเอาออกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอาแต่ไอ้ดำๆออกเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยเอาแต่ตรงนี้มันออก
โอเค
เออ
ยายนี่ก่อนเนาะ
ใคร
พี่ว่า
พี่ว่า
พี่หาพี่หาเชื่อเก๋ด้วย อะไรที่ควรเชื่อก็
เออ
เชื่อเถอะ อะไรที่ไม่ควรเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้
อย่าไปเชื่อ ลองเองกินเอง รู้ไหมอยู่เมืองนอกเนี่ยเขากินกันแบบ
กินดิบก็มี
สดๆดิบๆเลย
อืมใช่ คนเกาหลีกิน
เออ
แต่ต้องสะอาดนะ ไม่ใช่ว่ากินเลย
นี่ กุ้งกุลาร้องไห้
พี่แพ้ดู
อืม
หัวมันสุกๆ อืม ฉันจะกินกุ้ง จะกินปลาหมึก นี่
เมียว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 
เฮ้ยอย่าไปจับมัน กิน อย่าไปจับมัน ล้างมือเลยนะ แล้วค่อยไปไอ้นี่มัน
อีนะ
ที่มีสาหร่ายละลายมั้ง
อืม
ยัง ไม่ลองชิม
อืม
ลองชิมสาหร่าย
ไม่ว่ามันคาว
อืมไม่เข้า
เหรอ
อ่ะลองชิม
ไม่เอาคือไม่เอาค่ะอย่าซื้อ